เปา ผู้สาวเปา พุ้น พุ้น โอ้โห ระวังชน ระวังชน
วันนั้นน่ะ มองแล้วก็ทำปากเก่งแล้วก็ร้อง ใช่ไหม ใช่คนนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่คนนี้
อ้าว ระวังชนรถเขานะ ไป ขับไปโน่น ขับไปทางโน้นทีนี้ ขับขึ้นมอไป ไป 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 มีรถมา มีรถมา <laughs> ถอย ถอย ไปเลย เดินหน้าเลย ขับตามไป ไปดูดิเขาขับไปไหน ระวังชน ระวังชน จะชนรถเขาเรื่อยอ่ะ มา ขับลงไป มีรถมา ขับไปดูดู ขับไปไหว้พระไป ไหว้พระหน่อย <laughs> ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม กินขนมจัง เนี่ย ต้นไม้ ระวังชนรถเขานะ ถอย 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 อย่าทำหล่นดิ เอาใหม่ไหม เอาใหม่ไหม นมอะ อ่ะ หยิบเอา <laughs> อย่าหยิบเยอะ <laughs> เจ็บหลุดแล้วเอาใส่ ใส่ครับ ดีดี เราเป็นบ่าวแล้วเนี่ย ใส่ดีๆ ไปขับไป ระวังชนระวังชนไป อย่าหยับสาด หยับสาดได้จังไหน พระ สาธุยัง ไป สาธุแล้วก็ไปขับไปเลย เปล่าคนสาวมาข้างหลังสาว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  กินน้ำไหม น้ำไหม น้ำไหมหนมอันนี้หนมขอกินน้ำ อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหมครับ เต้า เอ้ยไม่ได้ยินกันแล้ว ถามว่าอร่อยเปล่า มีใครมายัง แม่มายัง ขับไปดูดิแม่มายัง อีกไหม อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วก็ไม่เอาครับ โน่นแม่ขับไปดูด้วย ขับไปรับแม่ไป เห็นไหมเสื้อสีเขียวนะ ขับไปขับไปรับแม่ไป
โอ้ แล้วรองเท้าหายไปไหน สองคู่พอไหม
อืม
เก็บไว้เราไปซื้อเนื้อก่อน
วางไว้เลย
สองพอ
วางไว้ก็คือ อย่าให้มันไหลไหล
แล้วเธอไปซื้ออะไรอ่ะ
ไม่มันซื้ออะไรก็ซื้อขนมต่อยศอย่าไปใกล้เดี๋ยวมันไหลทับรถอ่ะ ไหล อืม แซวสาวเหรอ
ก็คุณยืมยืมไปเปาได้ไหม เริ่มยิ้มให้กันแล้วนะ เริ่มยิ้มให้กันแล้วนะ เตี้ยมาแล้วหนึ่งเตี้ย เตี้ยมาแล้ว
เปาผู้สาวเปาคุณ โอ้โห ทำไมนั่งอย่างนั้นเดี๋ยวก็คว่ำอีกแล้ว นั่งดีๆอ่ะ เออ ขับไปเลย